เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาพระมหาธนคติโรอยู่ที่มหาวิหาร วันนี้เรามีหน้างานที่ต้องทำก็คือเทคาน ซุ้มประตูด้านหน้า เราเทเสร็จแล้วนะ วันนี้จารึกเอาไว้ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 เราเทคานซุ้มประตูด้านหน้า 4 คานหมดปูนไป 13 ลูก 4 คานหมดปูนไป 13 ลูกนะ ทีนี้ตอนนี้เราย้ายที่เทมาด้านใน ย้ายที่เทมาด้านในแล้วนะ อันนี้คือเททับหลังช่องหน้าต่างด้านบนนู้น จะเห็นว่าเราทำทับหลังไว้แล้ว1ช่อง2ช่อง3ช่อง ก็ถือว่างานเยอะเลยวันนี้นะ ลูกศิษย์ลูกหาก็ย้ายหน้างานเข้ามาด้านใน เพื่อที่จะเททับหลังให้สำเร็จ อันนี้เป็นความดีงาม แล้วก็มาจัดที่ปีนที่ป่ายขึ้นไปกัน นี่ยืนเรียงเรียงกันแล้ว เรียงเป็น ตัวบุญตัวกุศลกันเชียวเลยแหละนะ อันนี้ตามภาพนะ จะเห็นว่า ทุกคนถวายแรงมองไปด้านโน้นก็จะเห็น โม่ปูนนะ เห็นหน้าโม่แล้วก็ อันนี้ก็จะเรียงถือกันเป็นมือเป็นมือส่งต่อส่งต่อกันไป เป็นต่อมือต่อมือกันไป เราบุญเรากุศลกันได้ญาติโยมทั้งหลาย แม่ชีแม่ขาวก็มาช่วยกัน ตามภาพเลยพระอาจารย์ก็จะมอง เห็นกันไม่ชัดเพราะว่ามันมีไม้ยูคาปิดบังอยู่เยอะนะ ส่วนด้านนอกที่เห็น โรยลงมาคือถังนะถังปูนเปล่า ถังปูนที่ใส่ปูนไปจากด้านนี้นะ เห็นแล้วว่างานของเราเริ่มแล้ว 16:05 น.ของวันนี้ 16:05 น.เราเท เรียกว่าหลังจากเท คานซุ้มประตูทางเข้าสำเร็จ เทคานหน้าบันสำเร็จ เราก็มาต่อทับหลังด้านใน มีมาเพิ่มมาเติมสำหรับลูกศิษย์ลูกหามาเพิ่มมาเติมก็มีหนึ่งเหมยสมนึกสมศรีสุขแล้วก็วารุณีหอไทยสงฆ์ และทีมเฮาบ้านอ้วนสำรวยเฮาบ้านอ้วน นุสราพิมเสนวิเชียรเฮาบ้านอ้วน แล้วก็สมพรยอดจะโปะ ทีมปักธงชัยก็มาเพิ่มแรงให้กับเรา อันนี้เห็นว่าภาพหน้างานนะ มาส่องดูด้านหน้าต่างนี่ก็จะเห็นหลายๆท่าน ทำงานอยู่ด้านนี้นะ อันนี้เป็นกรอบหน้าต่างที่มองออกไปจากมหาวิหารพุทธปรินิพพาน เห็นคนตักปูนนั้นก็คือสุตเมธมิสันเทียข้างๆก็คือสมศักดิ์โกวิชาคร โกยปูนอยู่ตรงนั้นก็คือพ่อประสิทธิ์ นอบน้อมซึ่งครัวนี้ เขาก็มากัน เกือบจะทุกวันพ่อประสิทธิ์แม่ลิ้นทองหลานแป้งนอบน้อมนะ ส่วนหน้าโม่เป็นสังวานเมาไทยสงฆ์ ส่วนด้านรับถังกันต่อมาด้านไหนนี่ก็หลายท่านหลายคน รับถังกันต่อมือต่อมือกันเข้ามา มาดูรับถังกันเป็นรายบุคคล จารึกเอาไว้นะ พระอาจารย์ก็มุดมุดมอดมอดอยู่ตรงนี้ ก็ต่อเนื่องกันมาก็สมนึกสมศรีสุขหรือว่าหนึ่งนะ ต่อด้วยโป้ยไก่ สมานจิตดอนต่อด้วยสิริมาจันทเขต ต่อมาด้วยแม่ชีสังฆมิตา แล้วก็หลานอ้อมนะหลานอ้อมจุมคำ ต่อมาที่แม่ลิ้นทองนอบน้อม ต่อไปที่แม่ชีกินตามายา แล้วก็ต่อไปที่ หลานแป้งนอบน้อม ไปที่แม่ชีจารุธรรมา แล้วก็สมพรยอดจะโปะ สำรวยหำบันอ้วนแม่ชีคุตจิตาทัศนีคิ้วสูงเนิน ขึ้นไปโน่นก็คือนุสราพิมเสน จากนุสราพิมเสนขึ้นไปก็เป็น ดอกไม้โกวิชาครต่อจากดอกไม้ขึ้นไป ก็เป็นสาวราจัญญาสิรินะ ต่อจากสาวราจัญญาสิริขึ้นไป กำลังดูอยู่ว่าเป็นใคร ก็เป็นน่าจะเป็นเหมย วารุณีหอไทยสงฆ์ ส่วนบนโน้นก็เป็นแม่ชีรตินทรา แล้วก็เทปูนอยู่นั่นก็คือพิสมัยจุมคำ แล้วก็ชะอ้อนเมาไทยสงฆ์นะด้านนี้ถือว่าได้ครบแล้วตามด้านนี้ ส่วนด้านนอกที่ รับถังอยู่ด้านนอกก็คือคำพูนทาคำ คำพูนแน่นอนทีเดียวคำพูนมาอุทิศทาคำก็ต้องมาด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนนอกๆโน้นก็ยังมีแม่ชีจิราปุญญา แม่ชีสุปินะธรรมา อยู่ด้านนอกๆโน้นนะ แล้วก็ครูบาเจือ นะ ก็ยังดูหน้างานอยู่ อันนี้ก็เป็นงาน เป็นการที่เราทำงานกันในวันนี้นะ ส่วนด้านนี้ก็สามเณรภูเบศร อยู่กับพระอาจารย์นะคอยรับใช้อยู่นะ อันนี้ก็จะได้เห็นหน้างานของเราอิฐมวลเบามาส่งแล้วนะ อิฐมวลเบามาส่งแล้วแล้วก็ เราก็จะได้ใช้ก่อในวัน พรุ่งนี้ต่อไปนะ อันนี้ตามภาพที่เราเห็นนะตามภาพที่เราเห็นก็จะเห็น โม่หมุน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 อยู่นะ ลูกศิษย์ก็ทำการทำงาน ไฟด้านนอกที่แตกพากนั้นก็คืออาจารย์แดง กำลังทำ น้ำตกด้านบริเวณด้านหน้าผานั่นอยู่นะ ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ถวายแรงถวายงาน กลุ่มมันมีหลายกลุ่มที่ทำงานในจุดต่างๆเฉลี่ยกันไปนะ กลุ่มนี้ก็อยู่กัน3ท่าน3คนนะ ก็มาดูกลุ่มนี้กำลังผูก เหล็กทับหลังอยู่นะ มองขึ้นไปก็จะเห็นเชิดใจทน สุนันทาวงศาเทียม แล้วก็ ตานีนะ ตานีซึ่งเป็นศิลปินที่ขับร้องเพลง ในพุทธริโอเกี่ยวกับมหาวิหารนี้หลายเพลงทีเดียว ก็หลายคน มองอยู่ด้านโน้นก็จะเห็น ช่อนกำลังอุดแบบอยู่เอากระสอบปูนขึ้นไปอุดแบบอยู่ นี่หลายจุดหลายท่านเลยนะ ที่ถวายแรงกัน ส่วนด้านฝั่งโน้นก็ต้อยสมานเพียขันธา ต้อยสมานเพียขันธาวิศวรเอกรินทร์หลวงพ่อชุ่มบุญ แล้วก็แสงดาวกองสันเทียอยู่ด้านนี้นะด้านนี้ที่กำลัง ทำอยู่ฝั่งด้านนี้นะ ฝั่งด้านนี้ก็จะมี ทำกันอยู่เตรียมการกัน เพื่อจะที่จะได้ ผูกลวดมัดเหล็กนะ พอเตรียมการเสร็จนะก็จะมีการผูกลวดมัดเหล็กนะเดี๋ยวโคสิตา กับทีมก็จะขึ้นผูกลวดมัดเหล็กในฝั่งนี้นะต้อยโยมต้อยกำลัง กลิ้งก้อนหินอยู่นะ อดทนทำงานเพื่อวัดวาเพื่อพระศาสนาจริงๆนะแสงดาวก็ดึงอิฐขึ้นไป ช่วยกันทุกด้านทุกทางจริงๆนะ ส่วนฝั่งโน้นได้ไปดูแล้วเมื่อกี้นี้เสิร์ชช้างไทย เจริญนครจุมคำผาหนู สุรศักดิ์เติมงาม กมลชนกมิสุเนินแล้วก็ ชนิการวังชินกลางอยู่ทีมฝั่งโน้นแล้วก็ยังมีมวยอริสาเจ๊กมาดันอีกคนหนึ่งด้วย อันนี้ก็เป็นจุดงานของเราที่เราทำงานกันในวันนี้ทรายเราพร้อมหินเราพร้อม การทำงานของเราก็พร้อม ที่จะทำงานให้สำเร็จในวันนี้ก็คิดว่า เราได้คาน4คาน เทปูนไป13ลูกในคาน4คานเรียกว่าหน้าบันหรือว่าซุ้มประตู ทางเข้ามหาวิหารพุทธปรินิพพาน เราเทคานนั้นสำเร็จแล้วนะ และเรามาต่อที่ทับหลังซึ่งถ้าไม่เททับหลังช่างก็ก่อต่อยังไม่ได้ และช่างที่ไหนก็ทำไม่ได้เพราะถ้าพวกเราไม่มาเทเพราะว่าต้องส่งปูนขึ้นไปแบบนี้แบบนี้ ก็ต้องส่งขึ้นไปแบบนี้นะ เห็นว่าภาพด้านบนนั้นก็สูงสูง นี่เราย้ายหน้างานจากด้านหน้ามาข้างในแล้วนะ จากด้านหน้าเราเข้ามาข้างในแล้ว ส่วนทีมเข้าแบบเขาก็จะเข้าแบบย้ายจากตรงนั้นมา เขาจะขยับมาเข้าแบบตรงนี้นะ เป็นหน้างานตรงนี้ ซึ่ง หน้างานของเราก็ขยายไปเรื่อย ตรงนั้นสำเร็จเราขยับไปอีกที่นะมีเม่นมี วินัยแล้วก็มีชอบนะ ชอบนี่จะเข้าแบบ ใช้เครื่องมือในการช่างนี้อย่างคล่องนะถือว่า รวดเร็วนะ แล้วก็ทำจุดไหนก็สำเร็จไปในจุดนั้นๆนั้นๆเลยทีเดียวนะ ขอบคุณสาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคน หน้างานที่เราต้องปีนป่ายตามภาพที่เห็นนี้ ก็ไม่ง่ายเลยนะเพราะทุกคน ก็ต้องปีนไปในที่สูงๆทำกันในที่ ไม่ง่ายเลยนะ ทุกคนก็ต้องปีนต้องป่ายกัน ทำงานนั้นๆให้สำเร็จนะ แล้วก็เป็นงานที่ ไม่ง่ายนะ เป็นงานที่ต้อง ทำด้วยความอดความทนกันเสียจริงๆนะ อันนี้ส่งต่อกันอีกแล้ว ต้องถอดกันต้องต่อกันไปอีกแล้วนะต้องส่งกันไปอีก เรียกว่า ยาวๆกันไปเลยในวันนี้ ก็ลูกศิษย์ลูกหามาแล้วเขาก็จะต้องทำงานให้สำเร็จ ทำงานให้เรียบร้อย ทำงานให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะก็ยังมีนิติมารุ่งแจ่มอีกคนนึง มองไปด้านนอกก็จะเห็นทีละคนสองคน เพิ่มเติมบางที ตรงนั้นตรงนี้บังพระอาจารย์มองไม่เห็นก็ขออภัยด้วยนะ บางคนก็ซ่อนตัวทำงานอยู่ หมายความว่าอยู่ในหลืบในซอกนะผูกบ้างมัดบ้างอะไรพวกนี้ อยู่ในหลืบในซอกนั้นๆเลยนะ อันนี้ก็เป็นงานที่น่าภาคภูมิใจถึงความสำเร็จที่ เราจะได้ทำงานให้สำเร็จในวันนี้นะ เวลามองก็ต้องแหงนมองไปเลยนะต้องแหงนคอตั้งบ่าเลยเชียวละนะ อันนี้หน้างานตรงนี้ทางทีมนี้ก็จะมาทำแบบตรงนี้ละ ด้านหน้าตรงนี้ แล้วก็เรามีงานกันเยอะในวันนี้เพราะอิฐมวลเบามาส่ง พรุ่งนี้ก็สามารถที่จะก่อต่อขึ้นไปได้เลยในจุดต่างๆที่ทำแล้วในวันนี้นะ ก็ต้องสาธุอนุโมทนากับ การบุญการกุศลที่ทุกท่านได้ร่วมกัน สรรสร้างคุณงามความดีมากอย่างหลายประการ ให้งานสำเร็จนะเรามีหลายท่านที่มาเพิ่มแรงให้กับเรา บางท่านอาจจะมาช้าหน่อยแต่ก็ได้มาถวายแรงถวายงาน ได้มาเทปูนกันได้มาสร้างมหาวิหารต่อเติมกัน เหนื่อยแน่นอนนะ ดูแล้วก็ต้องเหนื่อยแน่นอนว่างานแต่ละชิ้น กว่าจะได้กว่าจะทำ ก็เป็นงานที่เหนื่อยแน่นอน ทั้งแล้วทั้งเล่าแล้วก็ กว่าจะสำเร็จกว่าจะเต็มในแต่ละจุด ก็ยากอยู่ไม่ใช่ง่ายๆเหมือนกัน สาธุอีกครั้งอนุโมทนาอีกหน กับทุกๆคนที่เป็นนักสู้ หัวใจแกร่งในการสร้างบารมีกับพระอาจารย์กับการสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน เราเคยผ่านงานที่ยากคือการสร้างพระธาตุจอมผามาแล้ว งานที่ลำบากกว่านี้เราก็เคยทำมาแล้วทั้งบูดาโรดถนนบูชาพระพุทธเจ้า ทั้งพระธาตุจอมผาเราผ่านช่วงเวลาอันยากและเหน็ดเหนื่อยมายิ่งนักแล้ว งานนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายเช่นเดียวกัน พวกเราก็จะทำต่อไปสำเร็จ เรียกว่าปีนี้ทั้งปี ปี 64 นี้นะทั้งปี เราก็จะภาคเพียรพยายามทำงานนี้สำเร็จ ลุล่วงไปด้วยดีนะทำงานนี้ให้เรียบร้อย ให้บรรลุเป้าหมายที่เราตั้งใจเอาไว้ว่า 12 เดือนแห่งการสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานนี้ ต้องเห็นเหตุเห็นผล ต้องเห็นรูปเห็นร่างแล้วท่านผู้บริจาคทั้งหลายก็จะได้มาดูต้นทุนของตนที่ได้ลงทุนคือร่วมบุญกันเอาไว้ ว่า เอ๊ะได้บริจาคร่วมกับท่านมาแล้ว เราบริจาคอันนู้นอันนี้ร่วมกับท่านมาหลายอย่างหลายประการแล้ว เรามาดูสักทีซิว่าท่านสร้างไปถึงไหนอย่างไร ก็จะได้มาเห็นในช่วงปลายปีนี้ เห็นในความสำเร็จเห็นในความเรียบร้อย และก็เรียนเชิญทุกท่านที่ร่วมบริจาคนี้มาร่วมสมโภชมหาวิหารพุทธปรินิพพานก็คาดว่าสิ้นปีนี้เกี่ยวกับโควิดก็คงซาซากันไปบ้างแล้วล่ะนะคงจะไม่ ติดต่อไปถึงขนาดเป็นบ้าเป็นบ่อถึงขนาดนั้นโรคมันก็ไม่ชนะคน ได้หรอกนะบางทีมันก็เจ๋งชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นเองจากนั้นก็สู้คนไม่ได้ คนนี้เจ๋งก็โรคแน่นอนไม่งั้นมนุษย์ครองโลกไม่ได้หรอก มันต้องเจ๋งก็โรคมันถึงครองโลกได้นะ อันนี้ก็เป็นหน้างานของเราที่ได้เห็นในวันนี้ ที่จะต้องทำให้สำเร็จในวันนี้นะ แต่ทุกคนก็ถวายแรงถวายงาน บางท่านก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่เขาเทปูนแต่ว่าไปอยู่ในจุดที่จุดอื่นนะ ที่ต้องทำให้สำเร็จ ช่างทีมช่างด้านนี้เขาย้ายมาแล้วเขาจะขึ้น ด้านบนนี้แล้วนะซึ่งด้านบนสูงนี้ หน้าต่างเราสูงจากพื้นขึ้นไป8เมตรนะ ตัวหน้าต่างสูงขึ้นไปถึงยอดหน้าต่างตรงนี้8เมตรนะ ก็ถือว่าเป็นหน้าต่างที่สูงทีเดียว ก็จะได้โปร่งๆแต่ว่าเราจะออกแบบแบบไหนเราทำโครงร่างนี้ไว้ก่อนพระอาจารย์ก็จะได้คิดร่วมกับทีม วิศวกรและสถาปนิกอีกรอบหนึ่ง ว่าเราจะใช้วัสดุอะไรต่อมีอะไรบ้าง เพื่อที่จะได้ดูดีและทนสำคัญทน ดูดีและไม่ทนก็ไม่ดีดูดีๆตอนแรกๆนานๆไปแล้วจืดจางแล้วก็ลอกนั้นลอกนี้หลุดนั้นหลุดนี้ก็ไม่เอา ต้องเอาคงทนถาวร และอยู่มั่นๆกับเราไปนานๆ ต้องดูสวยแต่รูป แต่ว่าไม่ทนทานก็ไม่ดีนะ อันนี้ก็ต้องให้ทนทานนั้นด้วยแข็งแรงด้วยนะ ก็สาธุอนุโมทนากับทุกท่านทุกคนที่ ร่วมแรงกันถวายแรงกันเพื่อความสำเร็จอันนี้ให้ สำเร็จ ในการงานที่เราทำกัน ตามภาพมองขึ้นไปจะเห็นว่าเขาย้ายมาอีกคานหนึ่งแล้วนะ แสดงว่าทับหลังตัวแรกนี่เสร็จแล้ว ก็ประมาณ3ลูกนะเสร็จไปแล้วนะ นี่เข้ามาทบทับหลังตัวที่2แล้วนะ ทับหลังตัวนี้ก็จะเทกันอันนี้เขาราดน้ำแล้ว ข้างบนก็จะเห็นว่าชะอ้อนราดน้ำแล้วก็มีแม่ชีรติน เหมยนะ พิสมัยอยู่ด้านบนโน้นนะ ราดน้ำแล้วส่วน ด้านนอกๆโน้นก็คงมีหลายท่านพระอาจารย์ เดินออกไปไม่ได้เพราะว่าเขาเทปูนขวางทางอยู่พระอาจารย์ออกไปด้านนอกไม่ได้ ก็จะมีคนหนึ่งที่ยังมองไม่ชัดน่าจะเป็นพรจิตตวชิรานนท์นะ น่าจะเป็นพร อยู่ด้านนอกๆนู้นนะ ก็สาธุอนุโมทนากับทุกท่านทุกคน ที่ได้ร่วมแรงร่วมบุญกันเข้ามา และสาธุกับหลายๆท่านนำน้ำปานะมาสมศักดิ์ดอกไม้กวิชาครนำน้ำปานะมาถวายพระอาจารย์ด้วยแล้วก็ของคุณลีลากุลวณิช ที่ฝาก ชนิการแล้วก็สาวรามาก็จะได้แจกจ่ายกันในวันนี้ ส่วนช่องนี้เขาก็ผูกเหล็กเกือบเสร็จแล้วนะเนี่ยเขาก็จะย้ายไปช่องต่อไปเช่นเดียวกันเนี่ยช่องนี้เขาก็ผูกเหล็กจะเสร็จแล้ว ทีมเข้าแบบก็จะได้เข้าแบบไล่มาแต่ก่อนจะมาช่องนี้เขาจะไปช่องนู้นก่อนโน่นเจ้าเม่นขึ้นไปช่องบนแล้วนะ ชอบก็เตรียมที่จะยกอุปกรณ์ ไปทำด้านโน้นแล้วนะ ไม่ได้หยุดเลยเหมือนกันนะพวกนี้เขาก็ทำไม่ได้หยุดได้บุญไปด้วยกัน ได้อานิสงส์ไปด้วยกัน ได้ความดีไปด้วยกันสาธุอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งกับ จิตศรัทธาและความ บำเพ็ญเพียรกับพวกเราทุกคนยังมีแม่ชีวิริยธราอีกคนหนึ่ง ร่วมแรงอยู่ด้านโน้นนะสาธุอนุโมทนา หลายคนที่นอนวัดไม่ว่าจะเป็นเชิดใจทน สุนันทาวงศาเทียม แล้วก็แสงดาวกองสันเทียโคสิตาตานี พวกนี้จะค้างที่วัดแล้วก็ถวายแรงกันต่อเนื่องต่อเนื่อง ไม่ได้หยุดเลยแล้วก็ยังมีผาหนูอีกนะยังมีสุทธเมธมิตรสันเทียอีกที่นอนค้างวัด ได้ถวายงานกันยาวๆเลยทีเดียว สาธุหลายๆท่านเข้ามาฟังหลายๆรอบ มาอนุโมทนาบุญกันหลายๆรอบนะรอบแรกก็ฟังรอบสองก็ฟังรอบสามก็ฟังแต่ละรอบนั้นก็คือการขยับงาน หมายความว่าถ้ามีไลฟ์ก็คืองานไม่ได้อยู่จุดเดิมนั่นแหละนะ ก็ต้องจารึกเอาไว้บันทึกเอาไว้ก็คืองานขยับมาแล้วล่ะนะ ดูปูนทั้งปูนโอ้โหตาตักเต็มๆก็ไม่ไหวเหมือนกันนะพวกผู้หญิงทั้งนั้นนะ อันนี้ก็ดูว่าปัดกวาดก็ปัดกวาดนะ คนปัดกวาดก็มีฝุ่นคลุ้งก็มีคน ทางส่งทั้งปูนมาก็มีนะ เขาบอกว่าเอาปูนมาเรื่อยๆก็แสดงว่า เสริมกำลังขึ้นไปแล้วเสริมกำลังขึ้นไปแล้วนะ ช่วยกันขึ้นไปแล้วและยังมีที่ไม่ได้มาแต่ว่าทำงานจุดอื่นก็ยังมีแม่ชีสันตกายาและศรีสุรัตน์ขุนอิน อันนี้ก็จะอยู่อีกจุดหนึ่งแถวแถวกุฏิอภิจันทร์แต่ว่าก็ทำงานถวายวัดเช่นเดียวกัน ก็เป็นแรงเป็นบุญอุดหนุน เช่นเดียวกัน แม้ไม่ได้อยู่ในจุดนี้แต่ว่าจุดอื่นๆก็เป็นแรงหนุนในการสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานเช่นเดียวกันนี่คือการถวายแรง เอาแรงมาเป็นบุญเอาแรงมาเป็นทุนผู้ร่วมทุนก็ผู้ร่วมบุญ ก็มาช่วยกันทำให้สำเร็จ แต่อนุโมทนาสาธุ ที่ทุกคนจะได้ร่วมบุญ ร่วมอานิสงส์ด้วยกันนี่ตามภาพนี้นะ จะได้เห็นว่าสูงๆขึ้นไป และ ทุกคนก็ร่วมบุญร่วมกุศลกัน สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนนี่คืออัปเดตจารึกเอาไว้15 พฤษภาคมช่วง บ่าย 3 โมง กว่าๆบ่าย 4 โมงกว่าๆแล้วขออภัย 4 โมงกว่าๆแล้วเรามีเท ทับหลัง เราเทตัวที่1ด้านบนเสร็จแล้วตัวที่2เรากำลังจะเทด้านโน้น ตอนนี้เข้าแบบเสร็จไป3ตัวแล้ว ก็เราก็จะเทไล่ไปตัวที่4ช่างกำลังเข้าแบบด้านนี้นะ ถ้าเขาเช่าเสร็จเราก็จะเทเช่นเดียวกัน ก็อย่างน้อยวันนี้ก็ต้องได้4ตัวเป็นแน่นอนนะทับหลังในวันนี้อย่างน้อย ก็ต้องมี4ตัวที่เราสามารถที่จะเทได้ในวันนี้ก็คือได้ คาน4คาน และก็ทับหลัง4ทับหลังในวันนี้ก็สาธุอนุโมทนาจารึกไว้15พฤษภาคม พุทธศักราช2514จารึกเอาไว้ว่า แน่นอนมองดูตามภาพนี้คาน4คานเราเทแล้วนะได้4คานซุ้มประตูด้านหน้า แล้วก็ทับหลัง4ทับหลังตอนนี้ทำเสร็จไปแล้ว3ทับหลังอีกทับหลังหนึ่งกำลังจะเข้าแบบด้านนี้ ก็คิดว่าจะได้เทแน่เหมือนกันในวันนี้ ก็คิดว่าสำเร็จเหมือนกัน ก็เรียกว่าคานซุ้มประตูด้านหน้า4คานแล้วก็ทับหลัง4ทับหลังเอาละเป็นมหามงคล เป็นเลขมงคลที่เรา สร้างมหาวิหารในวันนี้เพื่อจะให้สำเร็จร่วมกันสาธุกับทุกท่าน อนุโมทนากับทุกๆคนนี่คืออัปเดต Buddha News ในช่วงนี้ขอเจริญพร